กับสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันตอนค่ำๆ พี่น้อง ตอนค่ำๆ เฮากำลังจะกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย <coughs> ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย อบอ้าวอีหลี อบอ้าวแฮงเนาะพี่น้อง จักมีหยังกินเด้อพี่น้อง
เมนูเด็ด
เมนูเด็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ซั่วไก่น้อยพี่น้อง นี่พี่น้อง ซั่วไก่ แจ่วหมากเล่น
แจ่วหมากเล่นกะซาปีเลย
แจ่วหมากเล่น แจ่วหมากพริกพี่น้อง คือเป็นมืดๆ อยู่ มัวๆ แล้วก็ของฝากจากพี่สุพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
มาฮอดปุ๊บก็จัดปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย
กินให้พี่สุเบิ่งเลยนี่ พี่สุฮู้จักแล้วก็คือหยังแน่ ปลาหวานกับปลาหมึก ปลาหมึกแห้งเนาะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ข้าวก่อนพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง เมิดสุผู้สุคนเนาะ สุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งลาว ไทย ต่างประเทศเนาะ ซั่วไก่น้อยพี่น้อง ซั่วไก่น้อย ป้าบุญเอามาให้ บ่ได้ซั่วเอง แล้วกินปลาหมึก พี่สุฝากมาให้ กินข้าวเหนียวมันสิเป็นบ่เด้ เบิ่งแฮงพี่น้อง
ป
ลาหมึกหวานนำ ปลาหมึก
ปลาหมึกหวานบ่ ปลาทูหวาน
ปลาทูบ่นี่ ก็บ่ฮู้แล้วก็ปลาหมึกได๋ แล้วปลาทูบ่ บ้านนอกเนาะ คักเอาอีน้อง ปลาทูบ่ ปลาทูน้อยบ่ อันนี้ปลาหมึกเนาะ เข้ากันอำลำพี่น้อง ข้าวเหนียว ปลาหมึก เจ้าการ์ตูนเอา ยังกล่อมลูกชายนอนอยู่ นอนยาก มันฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย อากาศฮ้อน กินถ่าเพิ่น กินถ่าบ่คือถ่าเด้ ถ่ามันอยาก เราได้กินก่อน อิ่มแล้วก็สิไปเบิ่งเพิ่นนะ เปลี่ยนกัน หือ กินแล้วบ่ เดี๋ยวสิกินแล้ว เพิ่นว่ากินโลด บ่อยาก บ่าวพ่อน้องโชคกินหมด เออ คักอีหลี คักอีหลีเฮ้ย คักอีหลีพี่น้อง ซั่วไก่แซ่บอีหลี
มันก็เลยมือเอาว่า
ลูกชายนะ พี่น้องเอ้ย มันก็ย่างออกมากินแอ้ใส่นะ ข้างใส่แม่นะ บ่ได้กิน เขาแท้ๆ <coughs> เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนเมื่อคืน อากาศร้อน อากาศร้อนบ่แม่นนั่นนะพี่น้อง ฉีดยาแด่เพิ่นไข้ขึ้นเมื่อคืน บ่ได้นอนเมื่อคืนเลย แม่ก็นั่งเฝ้าหมดคืน กระโตเฮานี่ขาดหยังวะ ขาดผักพี่น้องเอ้ย บ่มีผักกินซ้ำ ไปซั่วเนาะ
จ่อย
ไปซั่วไก่
จ่อยจัก
โอ้ ก็มีผู้เดียวนะเฮ้ย เดี๋ยวว่าอย่างนั้น มีผู้เดียวนะ ปลาบุญนะ ก็คือผ่านไปแล้ว
ไปเลยพี่น้อง คอยว่าเดี๋ยวลูกชายสิตื่น กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
เว้าดังๆก็บ่ตื่นดอก
มึนตาเมาๆอยู่ บ่ได้หลับไป
บ่ ขึ้นมา
บ่ให้ก็มา ข้าวกินข้าวแล้วพี่น้องเนาะ นายพร้อมส่งกินเบิดปลา
ซั่วไก่น้อยนี่กินทั้งกระดูกพี่น้อง มันอ่อนนี่ไก่น้อยเนาะ
คือขม
ยังขม
ซั่วไก่น้อยคือขม
มันยังสิขม กินมึงดู
โอ้ บ่วงเจ้าคนแจ่ว
บ่วงบี <laughs> เจ้าตื่นขม บีปะ บีงัว เคยแจ่วขม จะชอบมันคือขมติ
ซั่วไก่ขม
มันก็บ่เว้าแล้วเนาะ
ป้าเราเพื่อแล้วเรื่องเขา ลืมถามเราบางที
เอาเลย
เรื่องนั้นมันมาเขา
ไปไหม ไปไป นั่นแหละ
กินก่อน เอาทาน
ยกไปแล้ว จงไว้ จงไว้ เขาสิอิ่มก่อน ไปแล้ว ให้ข้าวให้ป้าก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าแล้ว เอิ้นหามันก่อน โอ้ ร้อน ร้อน เอิ้นหามัน
ลุย พ่ออยู่บ่ข้าวนั่น
มาเด้อ ลืมบอกหา
มาเอาเด้อ ไปบ่ได้ ไปเขาอิ่มแล้ว ว่าแม่นอิ่มบ่ได้บ่ มีสมอยได้
อิ่มเนาะ บ่หอยแล้วเนาะ เออ เผื่อๆยังเชยมาเพิ่น
ลืม นั่นก็คือพ่อนี่ ได้กินในรอบ1 ปี 1 ปีเนาะ
โอ้ ข่อยนะ จะรอบ 10 ปีพุ่น มัน 5 ปีแล้วข่อยนะ ปลาหมึกนี่ คันปลาหมึกแบบนี้
เพราะว่าปีกายกินอยู่
ประมาณ 2 ปี 3 ปี
เนาะ
พอกินอยู่ ไปงานบุญก็ซื้อกินอยู่
เขาปิ้งมา 20 บาทนะ โอ้ 20 บาทสองโต
งานบุญในห้องไหน
งานบุญบ้านเฮาแหละ
มีวงเก็บอยู่มั้ง กินอยู่ 20 บาทเนาะ แพงดี
ปลาบ้านบ่ได้กินจักบาท
บ่มี โอ้ หมดก่อนวะ น้ำหมดก่อน
ให้กระดูกก่อน ของหมัก เออ
เอา เอาเมื่อก่อนนะ
พออยู่บ่
เอาแหละ นะ นะ
มันเดือดมาก หลายอย่างอยู่บ่
ย่างอยู่
เอาไหม
เอาบ่ เอาบ่
บ่
ย่างอยู่บ่ ย่างอยู่ ปลา เนื้อไปต้องจ้ะ
โอ้ มันสิหมดไปยัง
เนื้อ ยกให้นายเบิดละ
หลานสาว หลานสาวมาเอาเขา
ลืมมาเขาพี่น้อง เนื้อลุง
ลุงเขา บ่ฮ้อนวะ
เอายัง
เอา
อ๋อ โอเค เบิ่งมื้อ กินไปเบิดมื้อเบิดแล้วบ่
มันมีอะไรกินนะบ่
บ่ค่อยได้กิน ใส่ก็บ่อยากน้อยเนาะ ได้ตัวใหญ่ๆ มาบัดนี้ก่อน เราจะมาปิ้งก้อยกินผู้เดียวก่อน ปิ้งก้อยแซ่บคือเนื้อไก่
ยังก็ยาก ข้าว ข้าว อันน้องโชคตื่น อู้ ฮ้อนว่ะ ฮ้อนเนี่ย เอาไปทันอาบน้ำบ่ อาบก็ฮ้อนนี่เขา
เมื่อยแฮง เมื่อคืนเราบ่ได้นอน
บ่ บ่ได้นอนเมื่อคืนเนาะ เอ้า เมื่อคืนไข้ขึ้นบักแฮงเนาะ ตัวฮ้อน
ฉีดยามาแล้วไข้ขึ้น
ฮ้อนวุ่น นอนละ เมื่อคืนบ่ได้นอนลุง เป็นไข้เมื่อคืน ฉีดยามาไข้ คือบ่มีเด็กน้อยนี่
ไข้เขาก็ยอมหายเนาะ
มึน มันเก่งอันนี้ อึด แต่ถ้าตื่นบ่อิ่มเขา
อิ่มคือเก่า ยับเข้า
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พ่อน้องนำโชคด้วยเด้อพี่น้อง กดติดตามแล้วพ้อกันคลิปหน้า สบายดี